ตึงแฉะตึงแฉะดูซิกลองก็ไม่มีต้องมาร้องเอง
สวัสดีค่ะ เก๋มากๆเลยแล้ววันนั้นนะคะเต็มที่เลยค่ะ
นี่เป็นตกลงเป็นเนื้อดีหรือเนื้อร้าย
อะไรคะ
ที่เป็นอยู่เนี่ยตอนนี้
จะไม่เคยรักใครเลยสักคน
หรอแกจะเอาอีโบจริงๆหรอ
ไปผมเอา
แขกรับเชิญคนสุดท้าย
ไม่ได้ไอ้นี่พลาดได้ไงอ่ะ ใช่ไหมจ๊ะ